สวัสดีค่ะเด็กๆและท่านผู้ปกครองที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ค่ะกลับมาพบกับครูหญิงเช่นเคยนะคะ วันนี้วันพุธนะคะเด็กๆ เด็กๆคะเรายังอยู่กันในหน่วย อวัยวะและการดูแลรักษานะคะ เรื่องหน้าที่การดูแลรักษาจมูกนั่นเองค่ะเด็กๆ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะครูหญิงมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ เด็กๆคำว่าจมูกค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าจมูกภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ Nose จมูกค่ะ N O S E nose จมูกค่ะเด็กๆ อีกหนึ่งรอบนะคะ N O S E nose จมูกค่ะ เด็กๆได้ท่องคำศัพท์กันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ถึงเวลาที่เราจะไปเคลื่อนไหวร่างกายกันแล้วค่ะ วันนี้ครูหญิงมีเพลง จับไวๆค่ะ เด็กๆจะไปเคลื่อนไหวร่างกายกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไปเรียนรู้กันค่ะ ในหน่วยอวัยวะและการดูแลรักษานะคะ เรื่องหน้าที่และการดูแลรักษาจมูกนั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเราไปเคลื่อนไหวร่างกายกันเลยค่ะ
พร้อมที่จะเต้นหรือยังคะ
จับหัวข้างหูหัวไหล่จับไว้ไว้จับจมูกปากตา จับแขน จับขา แล้วก็จับสะดือ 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 จับหัวข้างหูหัวไหล่จับไว้ไว้จับจมูกปากตา จับแขน จับขา แล้วก็จับสะดือ
หัวคางหูหัวไหล่จับ จับจมูกปากตา จับแขน จับขา แล้วก็จับสะดือ
อ่า เด็กๆลองทายกันดูสิ ใช่แล้วค่ะ จมูกนั่นเองค่ะ เอ จมูกอยู่ตรงไหนคะ เด็กๆชี้ให้คุณครูดูหน่อยได้ไหมคะ อ่า ถูกต้องแล้วค่ะ จมูกอยู่ตรงนี้นี่เองใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า หน้าที่ของจมูกทำหน้าที่อะไรนะคะ อ่า เด็กๆลองทายกันดูสิคะ หน้าที่ของจมูก นอกจากจะมีหน้าที่ดมกลิ่นต่างๆแล้วใช่ไหมคะ จมูกก็มีหน้าที่ในการหายใจนั่นเองค่ะ อ่า อย่างเช่น การหายใจเข้า การหายใจออก อ่า เห็นไหมคะ นี่ก็เป็นหน้าที่ของจมูกค่ะเด็กๆ อ่า จมูกนะคะ นอกจากจะมีหน้าที่ดมกลิ่นต่างๆแล้ว จมูกนะคะ ก็สามารถที่จะดมกลิ่นต่างๆได้ อย่างเช่น กลิ่นที่มีกลิ่นหอม แล้วก็กลิ่นที่มีกลิ่นเหม็นค่ะ เด็กๆคงจะชอบกลิ่นที่มีกลิ่นหอมใช่ไหมคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า กลิ่นที่มีกลิ่นหอมมีอะไรบ้างนะคะ เด็กๆลองทายกันดูสิคะ อ่า เด็กๆลองดมเสื้อของเด็กๆดูสิคะ ว่าเสื้อของเด็กๆมีกลิ่นเป็นยังไง อ่า ดมดูค่ะ อ่า มีกลิ่นหอมใช่ไหมคะ อ่า นอกจากเสื้อเด็กๆที่มีกลิ่นหอมแล้ว ก็ยังมีอะไรคะที่มีกลิ่นหอม อ่า น้ำหอมค่ะ ที่บ้านของเด็กๆก็คงจะมีใช่ไหมคะ น้ำหอมของคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะ อ่า น้ำหอมก็จะมีกลิ่นหอมมากเลย เด็กๆก็คงจะชอบใช่ไหมคะ อ่า ต่อไปนอกจากจะมีน้ำหอมแล้ว ก็ยังมีอะไรอีกคะ อ่า แป้งค่ะ แป้งก็มีกลิ่นหอมเหมือนกันเลยค่ะ เพราะเวลาเด็กๆอาบน้ำเสร็จใช่ไหมคะ เด็กๆก็ต้องมาทาแป้ง เอ เมื่อทาแป้งแล้วก็จะทำให้ตัวของเด็กๆเป็นยังไงคะ อ่า ทำให้ตัวของเด็กๆหอมนั่นเองค่ะ อ่า นอกจากจะมีแป้ง มีน้ำหอมที่มีกลิ่นหอมแล้วนะคะ ก็ยังมีดอกไม้อีกด้วยค่ะ เอ ที่บ้านของเด็กๆ มีดอกไม้อะไรบ้างคะที่มีกลิ่นหอม อ่า ดอกไม้นะคะ ก็จะมีทั้งดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม แล้วก็ดอกไม้ที่มีกลิ่นฉุนค่ะ อ่า ดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมก็อย่างเช่น ดอกอะไรคะ เด็กๆลองทายดูสิลูก อ่า ดอกกุหลาบนั่นเองค่ะ นอกจากดอกกุหลาบที่มีกลิ่นหอมแล้ว ก็ยังมีดอกอะไรอีกคะ อ่า ดอกมะลิใช่ไหมคะ ดอกมะลิก็มีกลิ่นหอมเหมือนกันเลยค่ะ อ่า เรามารู้จักกลิ่นที่มีกลิ่นหอมกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกลิ่นที่มีกลิ่นเหม็นกันบ้างค่ะ อ่า ที่มีกลิ่นเหม็น อย่างเช่นอะไรบ้างคะ อ่า อย่างเช่น แม่น้ำที่เน่าเสียนั่นเองค่ะ แม่น้ำที่เน่าเสียนี้นะคะ ก็เกิดจากคนทิ้งขยะลงไปในแม่น้ำ แล้วก็โรงงานทิ้งน้ำเสียปล่อยลงไปในแม่น้ำนั่นเองค่ะ ก็เลยทำให้เกิดน้ำเน่าเสีย แล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วเลย เห็นไหมคะ อ่า อะไรอีกคะที่มีกลิ่นเหม็น ใช่แล้วค่ะ ที่รอบๆบ้านของเด็กๆก็มีใช่ไหมคะ นี่ก็คือถังขยะนั่นเองค่ะ อ่า ในถังขยะนะคะ ก็จะมีขยะที่มีกลิ่นเหม็นมากเลย เด็กๆคงจะไม่ชอบใช่ไหมคะ อ่า นอกจากขยะที่มีกลิ่นเหม็นแล้ว ควันบุหรี่ก็ยังทำให้มีกลิ่นเหม็นได้อีกด้วยค่ะ เพราะว่าควันบุหรี่นะคะ อ่า โดยเฉพาะที่บ้านของเด็กๆเนี่ย คุณพ่อบางคนนะคะ ก็จะสูบบุหรี่ใช่ไหมลูก แล้วก็มีกลิ่นควันบุหรี่ลอยขึ้นมา เด็กๆก็สูดควันบุหรี่เข้าไป เอ ทำให้เป็นอันตรายต่อเด็กๆได้ด้วยนะคะ เห็นไหม นอกจากควันบุหรี่เนี่ยจะมีกลิ่นเหม็นแล้ว ก็ยังเป็นอันตรายต่อเด็กๆอีกด้วยค่ะ อ่า เมื่อกี้นะคะ เราก็ได้รู้จักกลิ่นที่มีกลิ่นหอม แล้วก็กลิ่นที่มีกลิ่นเหม็นกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการดูแลรักษาจมูกกันค่ะเด็กๆ อ่า เด็กๆลองทายดูสิคะ ว่าวิธีการดูแลรักษาจมูกมีอะไรบ้าง อ่า วิธีการดูแลรักษาจมูกเรานะคะ ต้องหลีกเลี่ยงจากฝุ่นละอองค่ะ ซึ่งอาจจะทำให้เราเนี่ยเป็นหวัดไม่สบายได้นะคะเด็กๆ อย่างเช่น ควันรถยนต์เห็นไหมคะ อันนี้ก็เป็นฝุ่นละอองที่มากับอากาศค่ะ ถ้าเด็กๆสูดลมเข้าไป อ่า ก็จะทำให้เป็นอันตรายต่อเด็กๆได้อีกด้วยนะคะ อ่า หรือว่าควันพิษจากโรงงานต่างๆค่ะ เห็นไหมคะ เขาก็จะปล่อยควันออกมาเห็นไหมคะ มาอยู่ในอากาศพอเด็กๆสูดเข้าไปในในปอดของเราเนี่ย ก็จะทำให้เป็นอันตรายต่อเด็กๆได้อีกด้วยค่ะ อ่า เด็กๆต้องหลีกเลี่ยงจากฝุ่นละอองนะคะ อ่า เพราะว่าเด็กๆก็อาจจะทำให้เด็กๆเนี่ยเป็นหวัดได้อีกด้วยค่ะ อ่าต่อไปค่ะ มาดูวิธีการดูแลรักษาจมูกอีกอย่างหนึ่งเลยค่ะ เด็กๆนะคะ ส่วนมากเลยก็จะชอบเอามือไปทำอะไรคะ อ่าเอามือไปแคะจมูกนั่นเองค่ะ เด็กๆไม่ควรทำนะลูก เพราะว่าการแคะจมูกบ่อยๆ ก็จะทำให้เด็กๆ จมูกของเด็กๆเป็นยังไงคะ อ่าเกิดอาการอักเสบค่ะ แล้วก็อันตรายต่อจมูกของเด็กๆได้อีกด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆเอามือไปแหย่จมูกแรงๆ ก็จะทำให้จมูกเด็กๆอักเสบ แล้วก็มีเลือดไหลออกมาได้อีกด้วยนะคะ เด็กๆ เด็กๆต้องหลีกเลี่ยง อย่าเอามือไปแคะจมูกนะคะ
เด็กๆได้ไปเรียนรู้ในหน่วย อวัยวะและการดูแลรักษาร่างกายนะคะ เรื่องหน้าที่การดูแลรักษาจมูกนั่นเองค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าจมูกของเรามีหน้าที่ทำอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ จมูกของเรามีหน้าที่หายใจนั่นเองนะคะ แล้วก็ดมกลิ่นค่ะว่ากลิ่นไหนเป็นกลิ่นหอมและกลิ่นเหม็นนั่นเองนะคะ เด็กๆคะ วิธีการดูแลรักษาจมูก ทำอย่างไรเด็กๆทราบยังเอ่ย ถ้ายังไม่ทราบนะคะ วิธีการดูแลเราต้องหลีกเลี่ยงนะคะ ที่มีฝุ่นละออง เพราะว่าถ้ามีฝุ่นละอองเยอะๆ เราสูดดมเข้าไปจะทำให้เราเป็นหวัดหรือว่าไม่สบายได้นั่นเองนะคะ ควันพิษจากโรงงานค่ะ ถ้าเราดู สูดดมไปมากๆนะคะ เข้าปอดก็จะทำให้ร่างกายเราเกิดอันตรายนะคะ และเราก็ห้ามเอามือแคะจมูกค่ะ ค่ะ ถ้าเด็กๆเอามือแคะจมูกนะคะ จะทำให้จมูกของเราอักเสบหรือว่ามีเลือดออกได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราห้ามแคะจมูกบ่อยๆนั่นเองนะคะ ส่วนใบงานวันนี้ค่ะ นี่การระบายสีรูปจมูกนั่นเองนะคะ เด็กๆระบายสีนะคะ แล้วก็ให้ผู้ปกครองถ่ายรูปหรือว่าคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะ ส่งมาให้ครูหญิงและครูหน่อยนะคะ ในไลน์แล้วก็เพื่อนๆของเราได้ดูกันด้วยนะคะ ว่าเด็กๆมีการพัฒนาไปถึงไหนแล้วค่ะ ส่วนวันนี้นะคะครูหญิงต้องบ๊ายบายเด็กๆไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ